จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรหลักหน่วยล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ สำหรับสูตรคำนวณในคลิปนี้หลักหน่วยล่างนะคะขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าสำหรับการคำนวณสูตรหลักหน่วยล่างของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2563 นี้นะคะ จ้ะรวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะ เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณหลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณนะคะขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะเอาหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยนะคะบวกกับ1คงที่จ้ะ สำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างนี้ทางเราขอคัดเหลือแค่2ตัวเลขเด่นเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมจ้ะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาเริ่มการคำนวณโดยกันนะคะหลักหมื่นเลข4 4บวก7 11 11บวก2 13 13ได้เลขเด่น3นะคะ ได้เลขเด่น3 3บวก1นะคะได้4จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก53การคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3และเลข4ผลออก53เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวออก53ขออภัยนะคะ จากสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักพันเลข7ขออภัยนะคะหลักหมื่นเลข7 7บวก3ได้10 10บวก2 12 12ได้เลขเด่น2 2บวก1นะคะได้3จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก92การคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2และเลข3ผลออก92เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะ เลข2ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวออก92จ้ะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นเลข6 6บวก9 15 15บวก3 18 18ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก1นะคะได้9สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก88การคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8และเลข9ผลออก9ผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัว88เพราะฉะนั้นแนวทางการคำนวณสูตรหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวออก8เบิ้ลนะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นเลข4 4บวก5ได้9 9บวก8 17 17ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1นะคะได้8จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก98สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข8ผลออก98เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักหน่วยล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะเลข8ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก98เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นเลข9 9บวก9 9บวก9 18 18บวก9 27 27ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1นะคะได้8จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก57สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข8ผลออก57เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักหน่วยล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวออก57จ้ะ สำหรับตัวเลขเด่น7นี้คืองวดวันที่16กันยายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลข7นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะ แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 2563นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างของเราในวันนี้นะคะก็เป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ จ้ะหลักหมื่นนะคะเลข4 4บวก4ได้8ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก1นะคะได้9จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณหลักหน่วยล่างในงวดวันที่1ตุลาคมนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะคะได้เลข8และเลข9นะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับตำแหน่งหลักหน่วยล่างในงวดวันที่1ตุลาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข8และเลข9นะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับ2ตัวเลขนี้จะเดินมาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างหรือไม่นะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชมยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ จ้ะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ